เอา จะไปไหน โอ้ สวัสดีค่ะ โอ้วันนี้พาเด็กๆไปไหนคะ
ไปโรบินสันไปกินชาบูครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ <laughs> โอ้นี่นะคุณครูพาไปโรบินสันนะคะ คือเขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะ พาน้องๆนะคะคนเก่งนะคะ พอดีนะคะเด็กๆนะคะมีกันอยู่กี่คน5 หรือ 6 คนนะคะที่ ช่าง สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนนะคะคุณครูก็พอดีไปสอบนะ แข่งนะคะก็ได้ที่หนึ่งกันทุกคนเลยนะคุณครูก็เลย รับปากนะคะว่าจะพาไปเลี้ยงนะคะชาบูนะก็ไปกันแล้วนะคะนี่ โอ้ยถูกใจละหมูอ้วนนะ ไปเที่ยวและสกลนะคะ ส่วนทางนี้นะ บ้านนาแต่นะคะก็รวมพลกันจะไปไหน เห็นแต่มอเตอร์ไซค์เต็มบ้านเลย โอ้ย โป้ได้หลายเนาะฮันนะ แม่นบ่ ได้เป็นแชมป์บ่ เอา แม่นฮะแล้ว วันนี้รวมพลกันจะไปไหน นี่นะคะโอ้ จะไปวัดบ่ลุงท้า ผู้เจียว ไม่ได้ยินแล้วถ้าสตาร์ทรถนะทุกคน แต่ว่าหูเริ่มไปแล้วตอนนี้ นะก็วันนี้ก็เตรียมนะคะ ผ้าป่านะคะวัดพระอาจารย์สมบัติเนาะ นี่นะคะก็ คงจะรวมพลจะไป ช่วยงานที่วัดพระอาจารย์เนาะเตรียมงานนะคะหลายๆอย่างแต่ก็ที่หนักๆก็คือจะเป็น แผนกแม่ครัวเนาะแต่นี่ก็ บุรุษก็ไปช่วยยกช่วยอะไรประมาณนั้นนะคะ อ้าวแอดเบนก็อยู่นั่นบ่ <laughs>
แอดจะไป
ไปไหน
ส่งซอง
ส่งซอง
ซองบุญของยายอุ่น
อ๋อ
ไปนู่น
เอา
ภูหลวง
โอ้จะไปภูหลวงแล้วบ่
แม่น
โอ้อ่ะโอเคเดี๋ยวเอ้ยทำไมไม่รอไปส่งพรุ่งนี้ล่ะถวายเลย
มันมีหลายทางไป เอาพรุ่งนี้ถวาย
จ้า
เอาไม่ใช่ให้วันนี้บอก
ให้วันนี้ก็ได้แต่ถ้าว่าจะไปถวายก็มอบพรุ่งนี้แล้วก็ถวายด้วยกันไปเลย ถ้าว่าง <laughs> แต่ถ้าพร้อมวันนี้ก็โอเคเข้าไปส่งเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปทีหลังนั่นแหละแต่น่าจะเป็นให้พ่อแทนเอาไปพรุ่งนี้แหละท่านั้นก็
ไปพรุ่งนี้เนาะ
เออ
แล้ววันนี้ไม่ไปไหน
วันนี้ก็จะแกะมะขาม
เก็บมะขาม
หรือไม่ก็จะไปเอามะขามมาเพิ่มไปแหละไปเก็บมะขาม ไปถ้าสะดวกก็ไปวันนี้เลยก็ได้เผื่อพรุ่งนี้วุ่นวุ่นอาจจะไม่ได้ไปแหละเบนซ์งานเยอะ ไปกับคุณครู เอ้ยมื้อนี้เจ้าคือรอแท้เฮ้ย เอ้ยทรงผมทรงใหม่เอ้ยยิ้มอีก <laughs> บอกรอยิ้มอีกต่างหากทุกคน วันนี้จะไปไหนเจ้าน่ะ
จุ่มน้ำมันแล้ว
เออไปจุ่มน้ำมันเดี๋ยวค่อยแกะหมดแล้วค่อยจะออกไปเก็บดูมะขามเอามาไว้ทำมะขามสามรส โจรนั่นแล้วอยู่หันแหละเผื่อมีเพิ่ม เพราะว่ามะขามอันนั้นมันจะไม่เปรี้ยวเท่าไหร่ จะมาร่วมโมบุญนะคะนี่ หมอนหนึ่งใบ ไป เราก็มาร่วมโมบุญนะคะอาจารย์เด็ดนะคะคืออาของพอลลี่นั่นเอง เราไม่ได้ซ่องกันเอาแบบนี้นะ นี่นะคะ ธรรมเนียมของเราเนาะก็จะ มีหมอนด้วยนะคะ โมบุญ กับอาของพอลลี่ โอ้เพราะเขาไอ้ต้นกันหลายต้นแท้เนาะ เออจักธรรมเนียมเขาเคยเอ็ดแล้วมั้ง ต้นกัน อ่ะ ต้องลุกมาพี่ไหม ลุกมาช่อง เป่านะทุกคน ข้างในค่ะ <laughs> ฉันบ่
เช้าเลยเนาะ
เพิ่งมา
บอก
เออแล้วพอดี
พนักงานฝ่ายต้อนรับ
ไปต่อ
แม่พีฝ่ายต้อนรับโอ้โห
<laughs> ข้างในค่ะ
เราต้องให้พ่อนิ่มถือหมอน
อ๋ออ่ะ
ครับพี่แต่มือกล้อง
เห็นแต่มือก่อน
ไปไปไปเราตามไป
อ่ะเข้าไปจ้ะแล้วก็ไปนั่งกินข้าวกันโอเคพอดีฉันเสร็จแล้ว แม่ออฟสวยเลยนะคะวันนี้โอ้โหจัดเต็ม
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนี่ย
แอดเบนก็มาด้วยนะคะทุกคน นะคะก็เป็นธรรมเนียมเนาะเราก็โมบุญด้วยหมอนแล้วก็เงินแล้วก็ เทียนดอกไม้นะคะแล้วก็จะมีของแบบนี้นะเป็นธรรมเนียมนะคะเนาะ ค่อยว่าสาวที่ไหนมา
โอ้เหรอคะยังไม่ได้บอก
อะไรเอ่ย เขาจะหุ้ยพ่อเปาเอาสาวที่ไหนมาด้วยเฮ้ย
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวนี้จัดเต็มแล้วนะเดี๋ยวนี้ไม่ออฟนะ
เออจัดเต็มแล้วเพราะว่าไม่ได้ห่วงอะไรแล้ว
โอ้
คนเก่าทิ้งไว้ในพิษณุโลก
คนบอกว่าคนเก่าทิ้งไว้พิษณุโลก
ฮะ จะเอาแม่ออฟไปทิ่มไปพูดละบอกโอ้เอาคนใหม่มาโอ
เอาคนใหม่มา
ทิ้งไปกับรถทั้วร์แล้วคนบอก
ไปนั่งกัน
พระเจ้าเสียตัด
แม่คำใสก็มา
เอาเงาเรื่องอะไร
โอ้
เงาเรื่องอะไรอยู่น้ำเดียว
ชวนป้าเปาอยู่ยาวบ่
คนบอกว่า
ชวนป้าเปาอยู่ยาว
คือมาเร็วแท้เมื่อเร็วจะมีหมอลำซิ่งไหม
มาไหมเนาะ
ไม่ยอม
ว่าจะกลับไปแล้วไม่กลับมา
เอามา เดี๋ยวตอนเย็นจะมาเต้นหน้าห้าน
ในการไม่เร่งจือเดียว
เมื่อแรงเจอกัน
ถ้ารักดีได้นะนี่
นี่เพิ่นชวนลงสอทออยู่
โอ้บ่
เยอะไงเพิ่น
อ๋อ
ไม่ ซอยังบ่เห็นลงน่ะ
อุ้ย อย่าไปว่าจานหรอกค่อยพัก
แต่เจ้าลงค่อยซอยเต็มที่
โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน